วันพุธที่ สิบเก้า นะครับ สิงหาคม ปีก่อนเราก็ เปลี่ยน คอมแอร์รถเชฟโซนิก นะฮะ แล้วก็มีของ เชฟออปต้าด้วย นะฮะ ปีนี้เรามีเชฟโซนิก มาเปลี่ยนคอมแอร์ แต่ออปต้าไม่มา กลายเป็นมาสด้ามาแทน ก็ออกแนว สระอานะฮะต้าต้าเหมือนกันออปต้ากับมาสด้า มาสด้าก็เปลี่ยนตู้แอร์ล้างระบบ แก้ไขปัญหาคอมแอร์มีเสียงดังเรียบร้อยนะฮะ เชฟโซนิกก็ แก้ไขเรียบร้อย นะฮะแก้ไขเรียบร้อยทุกอย่าง ยกระบบให้แอร์เย็นพร้อมส่งงานครับทั้งสองคัน รถเชฟโซนิก หลังยกระบบแอร์นะครับ ใช้อะไหล่มาตรฐานรับประกันหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ เดี๋ยวลองไปดูค่าความเย็นกันครับ ความเย็นในรถตอนนี้ได้อยู่ สี่จุดห้า องศานะฮะ อุณหภูมิร้อนกลางแดดตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหก เร่งเครื่องหน่อยครับ เร่งเครื่องครับ หลังยกระบบแอร์นะครับเปลี่ยนตู้แอร์ นะครับเปลี่ยนตู้แอร์ให้เรียบร้อยนะครับ พัดลมทำงาน speed เบาแล้วนะฮะ แผงแอร์ใหม่นะครับ แห้งๆเดี๋ยวเราจะฉีดล้าง นะฉีดล้างหม้อน้ำให้นะครับ ระบบไฟปกติละมีแต่ความร้อนนิดนึง เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างหน้าหม้อน้ำให้ น้ำเริ่มออกมาแล้วนะฮะ แอร์ตัดนะครับ ก็ ฉีดน้ำตอนนี้ความร้อนยังไม่ถึงพัดลมไม่ทำนะ เมื่อกี้ speed สองก็ทำงานปกตินะ ตอนนี้ล้างหม้อน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าพัดลมทำงานแล้วครับ เสียงการทำงานของคอมแอร์และเครื่องยนต์ปกตินะครับ ในรถ หกจุดเจ็ด องศา ตอนนี้เปิดพัดลม speed สี่นะแรงสุดนะ บ่ายสองโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับ เตรียมส่งงานสามโมง เดี๋ยวเจ้าของรถจะเข้ามาแล้ว ตามนัด พัดลม speed สี่นะครับในรถเย็น หกจุดเจ็ด องศา ความร้อนระบบแอร์สั่งงานตาม pressure นะครับ รถเข้ายกระบบแอร์ตอนเลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ระบบไฟต่างๆปกติทุกอย่างนะฮะ ไฟเบรกมือดับนะครับ อ่า เข็มขัดนิรภัยเบรกมือดับหมด นะครับพร้อมใช้งานครับ ปรับรถนิดนึงเนาะเสียงดัง นะครับ
รายย่อยตามชุมชนมีการแพร่ระบาดมากกว่า สิบแปด จุด ทั่วจังหวัดกระบี่
เรียบร้อยนะครับ
จับกุมนายสุวรรณสวรรค์
ก็
เกกินะ และนายพิเชษฐ์ พารา ผู้ต้องหาตามหมายจับ เมื่อวันที่ สิบแปด
หรี่เสียงได้ ทุกอย่างครบ นะครับ
เปิ้นบอกคือยุบสภา
ความเย็นในรถทำได้ดีครับ ลงมา ห้าจุดสอง นะฮะ แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง ส่วนของคอนโซลหน้าปัดนะฮะที่ยก ออกเปลี่ยนตู้แอร์ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะแล้วก็อายุ รถเกินห้าปีนะฮะก็มีโอกาสที่ตู้แอร์รั่ว นะต้องสังเกตด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยไปเติมน้ำยาแอร์แล้วแอร์เราเย็นแล้วใช้ไป เรียบร้อยนะครับ ปลดเกปิดจุกน้ำยาให้นะฮะทั้งเรียบร้อยทั้งสองอันนะครับ แอร์ตัดต่อดีทุกอย่าง นะฮะแอร์ตัดต่อดีทุกอย่าง รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชฟโซนิค พร้อมส่งงาน วันนี้เมื่อปีที่แล้ว หรือว่าปีก่อนไม่แน่ใจนะ เราก็มีการเปลี่ยนคอมแอร์เชฟโซนิค วันนี้ ก็มีเชฟโซนิคมาให้เราซ่อมแล้วก็เจออาการคอมเพรสเซอร์เสียนะก็เปลี่ยนคอมแอร์ นะฮะก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของรถครับที่เข้ามาใช้บริการครับ เรียบร้อยครับ ชุดอะไหล่แอร์ของรถเชฟโซนิคนะครับ จัดการยกระบบ ให้ใหม่นะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นภายนอกเมื่อวานเจอคลัตช์คอมไม่ทำงาน พอ ล้วงมือลงไปเจอปัญหาคอมล็อกนะครับ นี่คือหน้าคลัตช์คอมล็อกนะฮะจะเห็นเศษ เหล็กเศษอะไรนะฮะ หมุนไม่ได้แล้วนะหมุนได้แต่สายพานล่องสายพานนะครับ ก็สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์ล็อกก็นี่เลย เห็นคราบ ยู วี ชัดเจนคือตู้แอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์รั่ว ตู้แอร์รั่วแล้วก็เราก็ ไม่รู้เราก็เข้าไปเติมน้ำยาแอร์กัน พอเติมน้ำยาแอร์ปุ๊บมันก็เย็น นะเย็นใช้สักพักอ้าวมันก็รั่วอีก เราก็อาจจะเติมน้ำยาอีกนะด้วยความเร่งรีบหรืออาจไม่ได้เฉลียวใจนะฮะไม่เฉลียวใจก็ พอใช้งานต่อไปปุ๊บน้ำยาแอร์มันเป็นแก๊สมันก็ระเหยไป มันก็พาน้ำมันออกมาด้วยนะน้ำมันที่มี ยู วี เขียวๆแบบนี้นะครับออกไปด้วย ผลสุดท้ายคอมเพรสเซอร์ล็อกครับ นะถ้าเราเปลี่ยนคอมอย่างเดียวไม่รื้อคอนโซลไม่รื้อหน้าปัดออกมาเปลี่ยนตู้แอร์ก็ ใช้งานได้สักพักก็ต้องเจอปัญหา แอร์ไม่เย็น เพราะว่าน้ำยาหมด แล้วเราก็จะมานั่งรื้อตู้แอร์อีกรอบหนึ่งพอวันนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยเราแนะนำเสนอแนะ นะครับการ พูดแนะนำแบบยกระบบ เปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่บางทีผมก็คิดในใจนะว่า เราไม่แนะนำดีกว่าไหมเราเอาเฉพาะจุดดีกว่าไหม ลูกค้าตัดสินใจง่ายได้ตังง่ายด้วย นะฮะไม่ต้องเสี่ยงรถ ถอยออกร้าน อดได้ตังค์ แต่ใจอ่ะผมผมจะพยายามบอกเจ้าของรถทุกคันเลยนะ พูดแบบตรงไปตรงมาว่ามันต้องซ่อมนะครับมันต้องเปลี่ยนนะครับถ้ามันทำทีเดียวอ่ะมัน reset ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการรับประกันมันก็จะชัดเจน ถ้าเรายกระบบใหม่ทั้งหมดเราก็รับประกันให้หนึ่งปีแต่ถ้าเปลี่ยนคอมแอร์ส่วนใหญ่ก็รับประกันหนึ่งเดือนมั่งสามเดือนมั่งหกเดือนมั่งแล้วแต่ คอมของบริษัทไหนที่นำเข้ามานะครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนแผงเราก็อาจจะรับประกันให้หนึ่งเดือน สองเดือนสามเดือนถ้าคุณเปลี่ยนแผงเราอาจจะรับประกันให้หกเดือน นะฮะแต่ถ้าเกิดปัญหา เกิดจากตู้แอร์รั่วน้ำมันคอมเพรสเซอร์รั่วแล้วเป็นสาเหตุทำให้คอมเพรสเซอร์ดังมันก็ไม่เข้าเงื่อนไขอีกแล้วครับ นะวันนี้เราก็ต้องคุยกันให้หมด คุยกันให้หมดคุยให้ชัดเจนนะฮะอันนี้ก็เป็นชุดอะไหล่เก่า ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะฮะแผงแอร์นะฮะแผงแอร์ก็เปลี่ยน นะฮะแล้วก็สายน้ำยาแอร์ที่เป็นท่อยางเข้าออกคอมผมก็เปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ แล้วก็ตัว pressure switch O-ring เหล็กเปลี่ยนให้นะฮะกรองฝุ่นเปลี่ยนให้นะครับ ก็ expansion valve มาพร้อมตู้อยู่แล้วนะฮะมาพร้อมตู้อยู่แล้ว โอเคนะครับอันนี้เป็นชุดอะไหล่เก่าของเชฟโซนิค ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองคันนะครับเชฟโซนิคยกระบบ Mazda สาม เปลี่ยนตู้แอร์ พร้อมส่งงานทั้งสองคันครับ